อดีตก็ผ่านไปแล้วทำอะไรไม่ได้ อนาคตยังมาไม่ถึงช่างมันเถอะรู้ปัจจุบันละปัจจุบันมันเกิดขึ้นแล้วมันดับไปรู้เดี๋ยวนั้นดับเดี๋ยวนั้นรู้เดี๋ยวนั้นปล่อยวางเดี๋ยวนั้นเนี่ยเรียกว่าอัตถังคิกมรรคคือการเจริญการดับไม่เหลือทุกขณะของจิตเรียกว่าอัตถังคิกมรรคมรรคทั้งแปดสัมมาทิฏฐิมีความเห็นตรงตามความจริงสัมมาสังกัปปะ มีความดำริชอบมีความปรารถนาชอบนั่นก็หมายถึงว่าเมื่อเห็นหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วปรารถนาที่จะไม่ยึดมั่นดำริที่จะไม่ยึดมั่นถือมั่นสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจา รู้จักการเจรจา ที่อ่อนหวานไพเราะ เต็มด้วยความสัตย์จริง สัมมากัมมันตะการงานการกระทำงานการงานชอบสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพชอบสามข้อนี้สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสองข้อนี้เป็นปัญญาเรียกว่าปัญญาสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสามข้อนี้ตรงกลางนี้เรียกว่าศีลสัมมาวายามะความเพียรพยายามชอบ ก็คือการมีสติในการดูจิตดูใจตัวเองนะ สัมมาวายามะเพียรพยายามชอบสัมมาสติสัมมาสมาธิสามข้อสุดท้ายเรียกว่าสมาธิเรียกว่าศีลสมาธิปัญญาอัตถังคิกมรรคก็รวมลงมาหาตัวสติตัวเดียวมรรคทั้งแปดรวมมาเป็นสติตัวเดียวที่เป็นปัจจุบันที่สุดรู้เดี๋ยวนั้นละวางเดี๋ยวนั้นรู้เดี๋ยวนั้นละวางเดี๋ยวนั้น ธรรมชาติของจิตจะคิดไปนู่นมานี่คิดดีบ้างคิดไม่ดีบ้างคิดแล้วเฉยบ้างคิดถึงอดีตคิดถึงอนาคต เมื่อมันคิดขึ้นมาเนี่ยเอารู้แล้วอดีตมันผ่านมาแล้วนะ ปัดออกทันทีเลยอนาคตยังมาไม่ถึงปัดออกทันทีเลยทั้งอดีตและอนาคตนี่ปัดตกเลยปัดตกไปเลย ปัจจุบันนี่แหละรู้เดี๋ยวนั้นละเดี๋ยวนั้นรู้เดี๋ยวนั้นละเดี๋ยวนั้นอันไหนมีประโยชน์ก็ทำเสียทำแล้วก็วางไปอันไหนไม่มีประโยชน์ไม่เอาเลยสลัดทิ้งเลยอย่าปล่อยให้จิตใจของเราค้างอยู่ในอารมณ์ ถึงแม้ว่ามันจะมีความเผลอบ้างแต่ก็ท่องไว้ดังๆเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปอะไรอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปอะไรอะไรเกิดขึ้นก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปอะไรอะไรเกิดขึ้นมันก็แค่นั้นแหละพอเกิดขึ้นแล้วมันต้องดับไปตามหน้าที่ของมันอันนี้เรียกว่าปฏิบัติธรรมก็คือปฏิบัติจิตใจเราเนี่ยนะเรียกว่าปฏิบัติธรรมปฏิบัติจนทั้งเห็นธรรมชาติของจิตเห็นธรรมชาติของร่างกายอันนี้เราว่าเห็นธรรมเห็นธรรมชาติของจิตเนี่ยจิตมีความคิดมีความนึกมีความปรุงมีความแต่งมีสุขมีทุกข์มีเฉยมีอารมณ์ดีอารมณ์เสียอารมณ์หยาบอารมณ์ละเอียด อารมณ์ผ่องใสอารมณ์เศร้าหมองอารมณ์เฉยเนี่ยนี่คือธรรมชาติของจิตเดี๋ยวว่าเห็นตามจริงว่าอ๋อจิตมันเป็นอย่างนี้เองเดี๋ยวคิดอันนั้นเดี๋ยวคิดอันนี้เดี๋ยวปรุงเรื่องนั้นเดี๋ยวปรุงเรื่องนี้แล้วก็มาเห็นสภาพร่างกายกายเจ็บตรงนั้นกายป่วยตรงนี้เรามีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดาจะหลงพ้นไปไม่ได้ หลงพ้นไปไม่ได้เกิดขึ้นตั้งอยู่แปรผันเปลี่ยนแปลงดับลงไปมันมีความเกิดมีความแก่มีความเจ็บมีความไข้อ๋อเนี่ยเวลามันเจ็บไข้ได้ทุกข์ขึ้นมาว่าอ๋อนี่ร่างกายเนี่ยไปเดี๋ยวมันก็ตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ตายแล้วมันแก่ไปทำหน้าที่ของมันมันเสื่อมไปทำหน้าที่ของมันนะทำอะไรไม่ได้ได้แต่เยียวยารักษาบำรุงบรรเทากันไปอยู่ได้ก็อยู่ต่อไปอยู่ไม่ได้ก็ต้องตายเสียเพราะธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราเห็นธรรมชาติของร่างกายเห็นธรรมชาติของตัวจิตเนี่ยเรียกว่าเห็นธรรมนะความทุกข์ความเดือดร้อนความวิตกกังวลที่เคยเกิดขึ้นก็จะไม่เกิดขึ้นอโศกังความเศร้าโศกไม่มีวิริชังทุลีความเร่าร้อนไม่มีเขมังจิตเกษมนั่นเขมังจิตเกษมเนี่ยความทุกข์ความเร่าร้อนไม่ความเศร้าโศกจะไม่เกิดขึ้นกับเราอีกแล้ววิริชังแปลว่าทุลีทุลีแปลว่ากิเลสกิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะ ไม่สามารถจะเผาผลาญใจของเราได้อีกนะเขมังจิตเกษมเพราะเป็นภาวะจิตที่เป็นอิสระกับทุกสรรพสิ่งไม่สำคัญมั่นหมายอะไรความเป็นว่าเราสังเกตดูจิตใจของเราฮะ สังเกตดูร่างกายของเราเพราะว่าทุกสิ่งอย่างมาออกมาจากใจนะมโนบุพังเข้ามามโนสิทธามโนมายาใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจเป็นรากฐานไม่ว่าทำอะไรทำอะไรมีใจถึงก่อนมโนมายานะเรียกว่าสำเร็จด้วยจิตใจสุขก็ใจทุกข์ก็ใจเฉยอยู่ก็ใจดีใจก็ใจเสียใจก็ใจมาผ่องใสก็ใจเศร้าหมองก็ใจสงบก็ใจไม่สงบก็ใจมา สุขก็ใจทุกข์ก็ใจมามันเกิดอยู่ที่จิตหมดเลยอันนี้เราสังเกตดูว่าตัวจิตมันเป็นตัวรองรับทุกอย่างนะในเมื่อมันเกิดอย่างนั้นขึ้นมาแล้วทีนี้อ๋อมันเป็นเรื่องของจิตไม่ใช่เรื่องของเรามันเป็นนักคิดเองเป็นเรื่องของจิตธรรมชาติของจิตเป็นนักคิดอยู่แล้ว ไม่ใช่เรื่องของเรามันจะคิดอะไรขึ้นมาก็ดูมันปล่อยวางมันดูมันดูจากมันปล่อยวางมันดูเดี๋ยวนั้น ทำความรู้เดี๋ยวนั้นปล่อยวางเดี๋ยวนั้นเนี่ยว่าท่องไว้เดินทางว่าไม่ว่าอะไรมันจะไม่เที่ยงเนาะอย่าว่าแต่ของภายนอกเลยแม้กระทั่งจิตใจของเราเองก็ยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่เที่ยงสักอย่างกายไม่เที่ยงจิตไม่เที่ยงพระโสดาบันก็เห็นอนิจจังบาการจะบรรลุพระโสดาบันได้ก็คือเห็นอนิจจังเห็นความไม่เที่ยง ว่าร่างกายไม่เที่ยงจิตใจไม่เที่ยง อารมณ์ทุกข์ก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงสมาธิก็ไม่เที่ยงไม่เป็นสมาธิก็ไม่เที่ยงมันเป็นของไม่เที่ยง พระสกิทาคามีนี้เห็นเหมือนกันกับพระโสดาบันจะมีความละเอียดลึกซึ้ง ขึ้นไปอีกนะส่วนพระอนาคามีนั้นเห็นทุกข์ เห็นทุกข์อนิจจังทุกข์อนิจจังเนี่ยเห็นมาเต็มที่แล้วส่วนพระอนาคามีบุคคลที่จะมารู้ถึงพระอนาคามีแล้วเห็นทุกข์ทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะจิตโง่เขลา ที่ไปยึดสำคัญมั่นหมายเอาสิ่งทั้งหลายทั้งมวลที่ไม่ใช่ของตนว่าเป็นของตนในความเบื่อหน่ายในความทุกข์ทุกข์ด้วยความโง่เขลาของตัวจิตนั่นนะที่สมมติตัวมันเองขึ้นมาส่วนพระอรหันต์เนี่ยเห็นความเป็นอนัตตา อนัตตากายอนัตตาจิตอนัตตาผู้รู้อนัตตาอนัตตาสุญญตาทำความเห็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเห็นวันทุกสิ่งอย่างมันไม่เที่ยงเดี๋ยวก็เปลี่ยนแปลงไป แล้ว พิจารณาเห็นแล้วก็ไม่สมควรยึดมั่นสำคัญหมายจะเอามาเป็นตัวตนของตนได้เอามาเป็นตัวเราไม่ได้นั้นรู้จักเดี๋ยวนั้นก็ปล่อยวางเดี๋ยวนั้นรู้เดี๋ยวนั้นปล่อยวางเดี๋ยวนั้น เอารับพรไป